พระในบ้าน จัดอาหาร ล้วนชั้นเลิศถวาย พระต้องสละ ทั้งเวลา และทรัพย์สิน หวังเอาบุญหนุนนำค้ำชีวิน พระได้กิน ของดีกันทุกวันไป พระที่แท้คือพ่อแม่อยู่ที่บ้าน ข้าวสักจาน เคยตักให้พ่อให้แม่บ่ ท่านกินอยู่หลับนอนจั่งใด แค่ถามไถ่ วันละครั้งก็ยังบ่มี ฟ้าวๆเด้อ ฟ้าวทำบุญกับพ่อกับแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านกลายเป็นผี ผลบุญกตัญญูกตเวที นั้นมากมีเหลือล้นพันประมาณ ต่อให้ตักบาตรเป็นล้านครั้ง สร้างสร้างโบสถ์มหา สร้างโบสถ์หลังใหญ่ มหาศาล ผลบุญ บ่ได้เพียงเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เฮาท่าน ป้อนพ่อแม่เพียงครั้งเดียว